สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังยาย่าพลายนำโชคนะคะ วันนี้สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เราพาควาน มาหา บุญชูนะคะมาหาคุณแม่ จุลิน่าคุณแม่แตงโมนะคะ แต่วันนี้เรามาสายแล้วนะคะบุญชูยังไม่ตื่นเลยนะคะ บุญชูนอนหลับนะคะตอนนี้ ดูบุญชูนะคะตอนนี้บุญชูนอนหลับอยู่ นะคะตอนนี้ ได้ยินเสียงรถ ค่ะตื่นเลยค่ะตอนนี้ตื่นแล้วนะคะ ได้ยินเสียงรถนะคะรถคุณพ่อมานะคะ น้องก็ จะตื่นเลยนะคะตอนนี้ ดูสภาพช้างเพิ่งตื่นนะคะ ตอนนี้ก็จะเบลอๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดกกหลักนะคะเพราะว่าน้องเพิ่งตื่นค่ะ อีกสักครู่ควานก็จะเป็นคนทำความสะอาดกกหลักนะคะ สภาพน้องตื่นก็จะมอมแมมนิดนึงนะคะเพราะว่าฝนตกทั้งคืนค่ะ ก็สาดโดนน้องนะคะ น้องก็จะแฉะนะคะ ที่นอนน้องก็จะแฉะสภาพ ก็จะแฉะประมาณที่เห็นนะคะ นี้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บขี้ช้างนะคะเพราะว่าน้องเพิ่งตื่นตอนนี้ควานกำลังทำความสะอาดอยู่ ทำความสะอาดกกหลักให้ น้องบุญชูอยู่นะคะตอนนี้ น้องบุญชูไอ้งาใหญ่ของเรานะคะ รูปหล่อนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหางใกล้ๆนะคะ จะไปดูหางบุญชูใกล้ๆนะคะพ่อเอาหางให้ดูหน่อย
นี่ครับ
นี่นะคะ
หางของน้องบุญชูเป็นหางดอกนะครับสวยงามมาก
หางบุญชูนี่ เป็นหางดอกนะคะ หางสีขาวค่ะ
น้องบุญชูใจดีนะครับ จับหางได้ ใจดีมากเลยครับ
อืม ฝากพี่ๆ FC กดติดตามช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะ เพื่อให้น้องได้รับค่าโฆษณาที่เร็วขึ้นนะคะ น้องจะได้มีเงิน มีทุนมา เพื่อจะทำให้น้องได้มีกล้วยกินนะคะ มีหญ้ามีสับปะรดกินนะคะ นั่นก็ คุณแม่จุลิน่าแม่ของ พังยาย่านะคะ อีกเชือกหนึ่งคุณพ่อกำลังทำความสะอาดอยู่ก็ เป็น พังแตงโมนะคะ เป็นแม่ของนำโชคนะคะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังเก็บ ขี้ช้างอยู่นะคะ เดี๋ยว นี่ก็บุญชูก็ตื่นมาก็ขี้เลยนะคะ ตอนนี้ ควานก็ทำความสะอาดกกหลักนะคะ ฝนตกตลอดทั้งคืนเลยนะคะ ติดต่อกัน 3-4 วันทำให้น้ำขังบริเวณที่นอนของ บุญชูนะคะ แล้วก็แฉะมากค่ะตอนนี้ ค่อนข้างจะแฉะนะคะ บริเวณ ตรงนอนของเขาเลยที่นอนของเขาเลย
บุญชูมีห้าขาแม่
ค่ะ บุญชูมี5ขา นับดูดีๆนะคะ <laughs> บุญชูมี5ขา บุญชูนี่จะเป็นช้างขี้อ้อนนะคะ ชนควานแล้ว บุญชูมี5ขา
คุณชูเขาจะเรียบร้อยนะครับ
ค่ะเป็นช้างเรียบร้อยค่อนข้างเชื่องนะคะ ไม่ดื้อนะคะ ไม่เดินไปมาเหมือนนำโชคนะคะ นำโชคค่อนข้างจะไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียน แต่บุญชูนิ่งแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าโรงเรียนแล้ว ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ ช่วยแชร์ด้วยนะคะ พี่ๆ FC ขอบคุณค่ะ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ